โอ้โหเสียง Hell Resort เอช ดี อ๋อเปิดไฟได้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อกูเอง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 
สัตว์
<laughs> เลื่อนอันนี้ออกได้ปะไม่ได้ กลับไปห้องเดิมหน่อยได้ปะ
อืม
โอ้โหตรงนี้แม็กแม็กเขารอมึงอยู่แม็กแม็ก
อ่าเขาลองอยู่ทักทายดิ
โอ้โหย ทำเหี้ยอะไรอยู่ล่ะครับ เฮ้ย
โอ้ยแม็กเมื่อกล้าเกิน โอ้โห
เออ
อะไรแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
โอ้โหนี่มันผีจริงอ่ะมันไม่ใช่แค่ไอ้นี่แล้วอะ
นั่นปะ
ใช้ได้
อะไรทำที่อะไรกันอ๋อไอสัตว์ดูนมกู
เฮ้ยไม่อยากเข้าเลยว่ะ
โอ้ไม่ชอบเสียงเงียบแบบนี้เลยว่ะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
น้ำดีวัว
เออเอาขมหมดแต่ไอ้เหี้ยวอลเปเปอร์ อ่ะไอ้แม็กตามมึงละ <coughs> อุ้ยแม็กตุดหอมอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรวิ่งผ่านไม่รู้
ปิดประตูดีอย่าเปิดไว้ มาสองทางทำไงล่ะ
เหี้ยทำไมกูต้องเห็นทุกอย่าง
เรื่องมึงอยู่หลังสุดอะ อ่ะตามมึงตะ ตามมึงแล้วตามมึงแล้ว
ตากูได้ไง
กูกับแม็กไปแล้วตามมึงแล้ว
ก็เอาอีกรอบดิ
อ่ะแล้วมึงเริ่มตอนไหนอะ
ไม่ไม่มีไม่เริ่มอะไรทั้งนั้น
<laughs>
อุ้ย
โอ้
ไออาร์ตหัวเราะทำไม
อ่ะใครจะเข้าไปสวัสดีเขาก่อนไหมเอาเริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไปเล่นมาโผล่มาอีกตัวเหี้ยนะ
เมื่อกี้มึงไม่ได้ยินเสียงหัวเราะกันอะ
ไม่มีได้ยินตั้งแต่ไหนเลยทำไมไม่ได้ยินเหรอ แม็กมึงอย่าล้อขอบดิเข้าไปเลย คืออะไรอะเมดิเลียน
เราต้องเก็บครบครบห้าอันนี่หว่า
โอ้
อือหือ เปิดออกไปนี่เหี้ยแน่ๆอ่ะตาตามมึงออกละ
ไม่ตากูได้ไง
<laughs>
อุ้ย
อุ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
โอ้ย ไอ้สัตว์ไม่ใช่แผ่นดินไหวมันทิ่มออกมาจากประตูมึงเห็นมั้ยน่ะ
เฮ้ยรอดูให้
<laughs> โอ้โหไอ้ตาบอลเปเปอร์ฉีกเอาเลย
มืดไปมืดไป
<laughs> โอ้โห อ่ากูเองกูเองไอ้ตาไอ้แม็กสิ่งที่มึงเก็บมามันรักมันหน้าตาเป็นไงวะ
เหมือนขนมเทียนอะเชี่ย
ขนมเทียนด้วยเหรอ ไมโครเวฟเหรออ๋อวิทยุ ปิดได้ไหม
เออปิดได้ไหมไอ้เหี้ย
ปิดไม่ได้
วิ่งออกเหอะวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก
ไปทุบทิ้ง
อาตาออก
เออเออ
นี่ไง ตากล้าแล้ว
เหี้ยตกใจหมด
อันนั้นคือห้องใหม่ที่อะไรไม่มีห้องใช่ปะอันนี้หนึ่ง โอ้
จะเอตัวเอง
อือหือ
คิดหาพ่อเหรอ
go go ตา go go
ตาเหี้ยเลย
ตาเสื้อตาเสื้อปู่ย่าหลาย
เฮ้ย มันรอได้ไงเนี่ย
โอ้ยสัตว์มันทิ่ม
อุ้ยอะไรอะไร
มีอะไรเก็บปะ
ออกออกออก ไม่มีอ่ะ ไปออกออกออกมานี่มานี่มานี่หมายเลขสองแต่มันหมายเลขสอง โอ้โห
อืมตากผ้าด้วย
ไอ้เหี้ยมันเอามาครบทุกรูปแบบเลยมั้งนี่ กูเองมา เหี้ยมองหน้าไม่เข้าสักที
กราฟฟิตี้
แม็กมุดใต้ไปมุดเข้าไปทางใต้ โอ้ยมุดใต้ด้วยเหี้ย
มีอยู่ตัวเหี้ย
โอ้มีซาตานตรงนั้นใส่แล้วซาตานแม็กขนมเทียนมึงอะ
มึงเข้าไปเอามึงเข้าไปดิ
ไม่เอามึงเป็นคนเก็บแล้วมึงเออ
กูเก็บไว้แล้ว
ผมเชีย
ว้า
อะไรอะ
โอ้เดี๋ยวมันขึ้นมาจากศพอีกป่ะน่ะ เออไปออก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 
สองอันแล้ว
อ่ะห้องที่สาม สัตว์เดี๋ยวออกมากูแลบด่าแม่ง โหยตารางหมากรุกป่ะน่ะเฮ้ยนี่ไงสัญลักษณ์โคตรใหญ่เลยสัตว์
อุ้ย
อุ้ยโอ้ย
เหี้ย ใครใครเป็นไรเนี่ย อาร์ตมึงอย่าเหล่ตามองกูอย่างนั้นดิ
ไอ้สัตว์เป็นโมเดลแม็กหายไปไหนอะ
อยู่นี้
เออ โอเค
อ๋อ
เหี้ย
อ่ะไปห้องนี้เลยก็ได้ปะ
มองทำไม
อ๋อกลับมาทางเดิม
Room Kitchen เอ่อ Security Dining Room
นี่นะมาทางนี้
โอ้โหอะไรอะอ่านว่าอะไรอะ
ไหนมีคำอ่านด้วย
อะไรดอกไม้ปีศาจหรือไม่รู้อะ นั่นอะตรงกำแพงอะเห็นกำแพงไหมกำแพงข้างใต้อะ เห็นไหม
อ๋อ
Dining room ห้องกินข้าว
เอาแล้วใครหิวไหมครับ
ที่ห้องครัวอย่างใหญ่
ขึ้นบันไดไหม
มีห้องมีห้องผับกับห้องชั้นบนอ่ะมันจะไปไหน
ไปพับก่อนปะล่ะไปพับก่อนปะเราค่อยไปชั้นชั้นบน เฮ้ยเห็นอะไรแดงๆนู้นวิทยุ ไม่ต้องไปเปิดมันได้ไหมเสียงมัน
<laughs>
แต่มืด
เออ
เฮ้ย
มากเลย
โดดมานี่ได้โดดมานี่ได้โดดมาได้โดดมาได้ โดดแล้วชิปโดดแล้ว control โดดแล้ว control เออ
ไป
ขนมเทียนมันอะ เก็บได้ปะ สามขีดห้า
โอ้
เดี๋ยวพวกมึง pause เกมแป๊บนึงนะปะปวดขี้ว่ะ
ไอสัตว์
เฮ้ยรอบนี้เสียงเพลงเพราะจัง
อุ้ย โห
เอาใหม่
นม
โอ้ยไปเถอะไป
<laughs>
โอ้ห้องใหม่อีกแล้วต้าตามมึงแล้วไปแม็กเข้าไปไอ้ต้าเข้าไปแล้ว
เฮ้ยตาเลยวะ
กูแม่งเจ๋งว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไป ไม่มีเหี้ยหรอคอนอะไรเหี้ยแล้วเนี่ย ชั้นสองดีกว่านี่ไง
เออมานี่มา ต้า
ไหน
มึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มึงไหนต้า
เหี้ยมึงไปไหนคนเดียววะเอาขึ้นข้างบน เฮ้ยมันคืออะไรตรงพื้นนะมีเส้นเลือดด้วย
นี่ไง
เนื้อไงเฮีย
โอ้โหมีเจ็ดกับแปดอะเจ็ดก่อนปะ เจ็ดยับ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย ไอ้ตาเสือกเดินเข้าไปดูเลย
ไอ้สัส เหี้ย
ไอ้เหี้ยใจเองแม่งได้วะ
เหี้ยอะไรผมไม่รู้ดุ้งเลย
เฮ้ยเหี้ยสัตว์
เอออะไรพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไหนมันอยู่ไหนอะ
กูอยู่ที่เนี่ย โอเค
เมื่อกี้มีคนมองกูด้วยคนหนึ่งข้างในเนี่ย อุ้ยสัตว์
เอ้ยทำหาพ่อมึงอะ
หมดแล้วปะ
บูนัส
ใคร
โบนัส
เกลพิก
ใครเก็บกระโหลกกระโหลกหมาไว้ต้มซุปปะ
เออ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
เออ
กรีดหาพ่อมึง
โอ้โหห้องเก้าน่ากลัวว่ะ โอ้ฮะ
โอ้
เหี้ย
ยเหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ อย่ามือกูสั่นหมดเลยเมื่อกี้
เหี้ย
โอ้ my god
เมาส์เมาส์ลอยไปเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยสะดุ้งจริง
หมดละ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 มาแค่นี้แหละไปเร็วคนนำทัพ
ห้องสิบใช่ไหม
อือฮึ
กูไม่เข้าอะไรเหี้ยสะดุ้งเลย
เหี้ยอะไรพวกกูดุ้งกันมาหมดเลย
กูถอยหลังเข้ากูถอยหลังเข้าเอามาดิกูถอยหลังเข้า
มีอะไรหรอมา
เฮ้ยตัวเหี้ย
หนูหนูหนูแล้วททุยแล้วททุย
มันคงไม่วางระเบิดไปสองอันตรงพื้นสองห้องหรอกมั้ง
เออไม่น่าหรอกเดินเข้าไปดูใกล้ๆดิอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
<laughs>
<laughs>
รีบจำเลย
เดี๋ยวห้องเนี้ย
ตรงนี้ป้าที่มีคนยืนอะ
โอ้โห
เออตรงนี้แหละ
ออกไปเขาหน่อยออกไปหาเขาหน่อย ได้เร็ว ลูกผู้ชายกล้าหาญ
เออ อะไรนะคะ
<laughs>
มีเสียงแมวด้วยเหรอเมื่อกี้เสียงแมวนี่เสียงในเกมหรือคาเทีย
คาเทีย
อ๋อ
อ๋อ อะไรแดงๆอ่ะ
ขนมเทียนวะน่ะ
เป็นสัญลักษณ์ซาตานปะ
เข้าไปดูดิอาร์ต
มีเล็กๆเลยเล็กๆเลยเล็กๆเลย มันคือตีนเหรอไม่เอา
เก็บบี้
ไม่เอาไม่กล้า เออเก่งมากแม็ก
สวย
ไปเล่นแอลกูไม่ต้องมานั่งขยุ่มตีนขนาดนี้นะ
เออจบนี้พอแล้วไอ้เหี้ยไปเล่นแอลดีกว่า
โอ้ยโอ้
<laughs> ตัวเหี้ยเลยอะ
โอ้วิ่งผ่านไป
เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนแม่งอ้า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนมันนั่งรถเข็นในห้างอะแล้วมันก็วิ่งผ่านไป
<laughs>
แมว
อันสุดท้ายตรงไหนวะ
นั่นนั่นดิ
อ๋อตกใจแม็กไอ้เหี้ย
นี่ไง
เอาอ๋อนี่ไงที่เรายังไม่ได้ลงไป
ได้ไปปะ
เอาละดอกไม้
ตาพ่อ
ได้ไปปะ
ปีศาจ
มึง
อ่าดอกไม้ปีศาจดอกไม้ปีศาจ
เออ
แม็กฮึบ
กูไม่เอาเลย
เย้
เออ
อ่านว่าอะไรนะ Devil Flower กูอ่านถูกใช่ปะ อ่ะ control แล้วเดินไปเรื่อย เดินมาสิ
เดินอยู่
เฮ้ยโอ้โหสัญลักษณ์แป๊บแป๊บแป๊บซ้ายมือ เหมือนเป็น
โอ้ต้องหาห้องนี้เหรอวะเออหาห้องนี้อะ
โอ้มันเขียนอะไรอีกข้างในต้าเข้าไปอ่านให้หน่อยดิ
โอ้
มึงเข้าไปอ่ะเร็วเร็วซ้าย
เฮ้ย
เข้ามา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 
The sinful
ปิดประตู First one in อะไรวะเนี่ย
shivering แปลว่าอะไรวะ Waiting for a Lord up above
โอ้มีตรงนี้อันหนึ่งอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพวก South South East มันเป็นทิศใช่ปะ
เออ
คำใบ้นี่เหรอวะ
เออมันมีคำว่า South
ทางใต้ <laughs> แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนคือใต้
South นี่คือลูกศรขีดไปทางไหนนะลงใช่ปะ
อืม
แล้วก็ South East คือตรงไหนนะ
เซาอีตะวันออกเฉียงใต้
เราควรจะเรียงจากไหนไปไหนก่อนนะห้องมันให้เราเจอ
ไม่ก็ว่า
มีเวสด้วย
เวทีแล้วนะ
ตะวันตก มันต้องเรียงอะไรก่อน
เรียงจากไหนไปไหนมันขึ้นอยู่ว่าห้องเนี้ยมันให้เราเจออะไรก่อนหรือเปล่ามันให้เจอคำว่าเซาก่อนก็ใต้ก่อนอ่าทีแรกประตูพวกนี้มันปิด อ่ามันปิดกันหมดเลยใช่ปะ
ใช่
เซาอีคือตรงไหนนะตา
เซาอีสคือเฉียงขวา เฉียงล่าง
อ่าแป๊บนึงนะเฉียงล่างคือสาม
แล้วเวสอะ
เวสคือซ้าย
เวสคือ
เอ้ย
นี่ไงเหี้ย
อ่าฮ่า เยี่ยมไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
หมดละใครจะเข้าไป
ใครจะเข้าไปล่ะทีนี้ อ่าแป๊บนึงอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหสัตว์ผ้าผ้าอีกแล้วไม่ชอบเลยอ่ะ
เอารู้ก่อนก็ได้
โอ้ยเอาไปขวาก่อนแล้วกันนะไป เครื่องซักผ้าว่ะ
จะให้กูเข้าอย่างเดียวเลย
โอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะ
อาร์เชียเหรอวะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไปว่ะเนี้ยน่ากลัวไปจริงเลยอ่ะไม่ธรรมดาว่ะไอ้เหี้ยนี่ไม่ซากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ขนมเทียนนะไอ้ต้าไปเก็บดิ
เอ้ย
มึงถอย มึงถอยมึงถอยจะตลกเลยเหี้ย
ไอ้ต้าไปเก็บ
มึงถอยแบบเอาไม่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 เอา
ขนมเทียนน่ะ
เร็วอันสุดท้ายแล้วเนี่
ไอ้
เอ้ย
ย
อาไปเก็บดี
ไม่เอากูไม่เอา
แม้ทุกคนต้องการมึงนะเว้ยทุกคนต้องการมึงนะเว้ย
เหี้ยไอ้อาไปเก็บดี กูเก็บสี่อันแล้วมึงไปเก็บอันสุดท้ายไปมึงอ่ะ
โหดไป
โอ้โหอันนี้โหดไปแม็ก
มึงไปเก็บดี
มีซากมีนู่นมีนี่ โอ้โหแล้วซากแม่งแบบน่ากลัวจัดอะ
ไอ้ก็ไปเก็บเลยเฮีย
ไอ้ทำไมต้องกลัว
มึงไปเก็บเลย
เข้าไปพร้อมกันมา
เอาไปพร้อมกันนะ
ไม่มีอะไรหรอกอาเชื่อกูดิ
อ่าอ่ามันก็เข้าไปดิ
ไปไป
เร็วเร็วเร็ว เร็วต้าเร็ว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 เออนั่นแหละ
ไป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 
โอ
โหไอ้เฮียซาก
้ยเหี้ย
ปิดประ
วัวหรือเหี้ยอะไรกวาง
ปิดประตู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 อ่าไปไป
ไข่เขาไม่แขวนผ้า
ไม่ไม่ใช่แขวนผ้าตรงนี้ใครเขาเอาวัวไว้ตรงนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไปขวาไม่มีขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
กลิ่นแม่งหึงเลยว่ะ
มันกินวัว
เออตูดมึง
กูเก็บไว้นะ
เก็บเก็บเก็บอ่าอ่าอ่ากูหลบกูหลบซ้าย
อุ้ย
ครบละ
ไปเลย
ออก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 วิ่งวิ่งออก อะไรอะฟิลอีวิวคืออะไรอะอ่านหน่อยแปลหน่อย
ปีศาจกำลังกลับมา
โอเค
approaching
โอ้โหเฮีย
ไปกูเก็บมาละมึงก็ไปเลยทั้งสองคนเนี่ย
อ่านเมื่อกี้กูนำแล้ว
<laughs> มึงพาไปบ้านผีสิงนะไอสัตว์กูจะไม่เข้าพร้อมพวกมึง เหี้ย
<laughs>
จะไปแบบ
อ๋อมันวนกลับมาที่เดิมออกออกออกขึ้นไปข้างบนปะใช่ปะ
ใช่ใช่
มันมันบอกปีศาจกำลังจะกลับมาทำสักกูอยากขึ้นไปยังเลยอะ
<laughs>
แม็กมัน spawn ปีศาจแล้วกูไม่เข้าไปแล้ว
กูไม่กล้า
<laughs>
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ barricade มี barricade ด้วยวะ
Security อะดิคืออะไรอะเปิดไม่ได้ นี่ป่ะ storage ป่ะ
หายไป
storage เรามันยังไม่ได้ไปเนี่ย
เออ จริงด้วย
เออโอ้โหเหี้ย
โอ้โหเหี้ย
ไม่น่าไปสุดเลย
เวลาเปิดประตูเมื่อไหร่นะมันจะต้องนุนจีนจ้องหน้ากัน
เข้าไปเลยอาร์ตจะได้ออกไปไง
สามสองออกเข้าไปยังไงโอ้เสียดายละสามสอง ตามมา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  เฮ้ยพวกมึงเข้ามาดิดิในนี้โคตรน่ากลัวเลย
เข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วไหนไหนพวกมึงอะ
กูเข้ามาแล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้า
เฮ้ยทำไมอยู่คนละ
เอ้า
เอ้า
ที่กันหมดเลย
โอ้โห
เหี้ย เหี้ยอะไรสัตว์
หูฟังกูร่วงไอ้เหี้ย
โอ้โห มึงเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้เกมไอ้
โอ้ย
คุย
เหี้ย
ไปเหอะกูอยู่ไหนกันเนี่ย
พลังชีวิตเหลือเก้าสิบเลยเนี่ย
โอ้ ไอ้สัตว์
โดนกันโอ้ยเอ้ยหลุมข้างล่างถ้า อย่าผลักกูดิเหี้ย
เฮียตกใจจริงกูจริง
โอ้ยเหี้ยมึงอะ
ไอ้สัตว์
ขวัญเอ้ยขวัญมาไอสัตว์เอ้ยเล่นกูงี้เลย
เดี๋ยวจับแยกไอ้เฮียกูตกใจเลยสัส
เอาดิลงดิโดดพร้อมกันไหมสามสองหนึ่งเอาปะ
อ่าได้
ได้มา
สาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม
ไอ้เหี้ยกูหลอนไฟหมดแล้ว
โอ้โหโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย ทางโน้นโน้นโน้นวิ่งทางนี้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 
เชี่ยแมงมุมโอ้โห
เหี้ย
โอ้โห โอ้โห ต้องเกิด
ลอยใหม่
ต้องลองใหม่ปะเออมันไม่มีที่ให้ไปแล้วเว้ย
เออ
เป็นไงแม็กข้างล่าง
นี่ไงไอ้เหี้ยมันมันมันวิ่งวนเว้ยตัวเหี้ยน่ะ นี่ไงทางหลบนี่ไงทางหลบหลบ monster เนี่ยไอ้เหี้ยตอนวิ่งมา
กูขึ้นไม่ได้อ๋อนี่ไง
นู่นมาแล้วมาแล้วไอ้ต้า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 
อ๋อมันวิ่งมัน เอ ไอ
เอ้า
เอ้า
เอ้าไอ้แม็กมึงเหลี่ยมอะไอ้มึงเหลี่ยมขอบอะแม็ก
ไอ้แม็กจูโพ
แม็กมึงยาวเกินอะโอ้ยระบบเกมนี้แม่งน่ากลัวว่ะสัสไอ้ตาลองหน่อยไหมโอ้ยตัวเหี้ยอ๋อแม็กโอ้ย ไอ้สัตว์ไวชิบหาย
โอเค
โอ้โหขวาแม่งไถขวาก็มี เฮ้ยไอ้แม็กไปแล้วเหรอ
วิ่งตามหลังแม่งดิไอ้เหี้ยโอ้โหมีรหัสผ่านด้วยไอ้เหี้ย
เฮียเราต้องหารหัสผ่านยังไงอะ
save ก่อนไหมเข้า save ก่อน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 โอ้โห
โอ้ย
กูรหัสผ่านตามแพงเลย
โอ้โห
อืม แต่เราจะมองหาเจอได้ไง
สี่ดีกูได้อันหนึ่งละสี่ดีสี่ดีกลับไปที่เดิมก่อนกลับไปที่เดิมก่อนอะไรคือสี่ดีอ่ะ
ตัวกำแพงนะ
ไหน
เออ เดี๋ยวไปทางขวามันมีเขียนหมึกดำๆตรงกำแพงสี่ดีเห็นปะตรงนี้ตรงนี้ คำว่าสี่ดีที่เหลืออยู่ไหนวะ เก้าเก้าซีสี่ดีเก้า
เฮ้
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซี
ย
โอเคโอเคไปหมดอะไอ้เหี้ย
อ้า อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ
จะลองกดดูป่ะล่ะ มันอยู่ทางขวาตู้กดเฮ้ยชี้ชี้เข้าเข้าใส่ก่อนเข้าใส่ก่อน
เอาไปดิไปดิไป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 ทำมาทำมาทำมา
โอ้
อ่ะแบ็คไป โอ้ยแม่งมาแล้ว
เฮ้ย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 
เออ มันมีแค่ตัวเลขอ่ะไม่มี D ไม่มี C อ่ะสี่เก้า
งั้นก็สี่เก้า
เล็กจัง ขวาหมดแล้วเว้ย
อ่ะซ้ายต่อ
อ่ะไปตามตูดไป เจ็ดบี
สี่เก้าเจ็ด
กลับไป save ก่อนกลับไป save ก่อน
เดี๋ยวตรงกลางให้ไม่ดู
สี่เก้าเจ็ด
แต่เราก็ยังไม่รู้นะ
เจ็ดอะไรวะเมื่อกี้
มันเรียงยังไง
ไม่ C D มันเรียงตาม alphabet ตัวอะไรมาก่อนนะ
เออเออว่า
เจ็ดเก้าสี่ ต้องเจ็ดเก้าสี่มันมีใส่กี่ตัวนะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นแป้นอ่ะเฮียต้องดูตรงกลางอ่ะถ้าไม่มีก็เจ็ดเก้าสี่แหละตรงกลางไม่ดูเลย
อ่ะลองมันวนมาอีก ลองวนมาอีกรอบกันแล้วเดี๋ยวออกวิ่งไป
ถ้ามันมี A งั้นมันก็ต้องเรียงตาม A B C D
วิ่งไปตรงกลางนะไป โอ้ย
กับ save เลยสัตว์ไป
อ้าว
อาร์ต
โอ้โหสัตว์เอ้ยกูวิ่งจู๊กับมันอยู่
ก็ต้องหา A
อ่า
อีกตัวหนึ่ง
เฮียปูนี่จับต้มแม่งเลยสัส
แมงแมงแมงมุมเป็นแมงมุม
ปูเฉยฉวนเนี่ยไอ้เฮีย
อ่าไปซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะไป ดูตรงกำแพงดูตรงกำแพงดูตรงกำแพง
เจอไหม
ไม่เห็นเหี้ยเลย
โอ้ยมันมาแล้ว
ต้อง save save กูอยู่ทางไหน
ไป save ไป save
save อยู่ทางไหน เฮ้ย
เออ วิ่งวิ่ง
เอาไอ้เหี้ย มันมาทางนั้นกูก็ไม่รู้ไอ้สัส สี่เก้าเจ็ด ห่ำเออ
เอ้ยเอ้ยเออ
มืดสัตว์เลยกูไม่เห็นเฮียเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่ดีเก้าสี่เจ็ดบี เฮ้ยถอยมาโอ้ยไอ้ตาเกือบไอ้เหี้ย สี่เจ็ดบีสี่ดีเก้าสี่เจ็ดบี หนึ่งเอหนึ่งเอ
นั่นไง
โอ้ยเหี้ยอยู่โคตรใกล้เลย
กูว่าแล้ว
หนึ่งเอ ไอ้เหี้ยออกไปซ้ายเจอเลยเมื่อกี้สัตว์เอออย่าอย่าดันกูอย่าดัน
งั้นก็
เรียงเรียงเลยนะ
เรามาเรียงตาม A B C D
อ่าตอนเนี้ยสี่
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเอหนึ่งเจ็ด
เก้าสี่
เก้าสี่
ประตูอยู่ขวา
รอมันมาก่อนรอมันมาก่อนรอมาก่อน
ตรงไปเลี้ยวขวา
มึงเจอ A ตรงไหนนะ
เลี้ยวซ้ายไปอยู่ตรงกำแพง
อ้าวเหี้ย
อ่ะตกไปยังไงแม็กนำเลย ในประตู
อ้าวเฮียอีกนิดนึงไอ้สัตว์
เอ้ยอาร์ตผิดทาง
ไป save ก่อนไป save ก่อน
กลับมาเซ็ตกลับมาเซ็ตก่อนกลับมาเซ็ต
ไอ้สัตว์เลยพี่ทาง
ไอ้เหี้ย
ต้องต้องซ้ายแล้วเลี้ยวไปว่ะต้องซ้ายแล้วตามทางไปเรื่อยอ่ะตามที่นี่ไป
อ่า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 
โอเค
ไปไป
หนึ่งเจ็ด
พิมพ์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 
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ เก้าสี่ เออ
ไหวละไอ้เหี้ย เฮ้ยมืดอีกแล้ว
อุ้ยบนหญ้าแล้ว
กูไม่เห็นเจออะไรเลยอ่ะ
ยินเสียงเพลงอ่ะ
เออ มึงล็อกจัดเลย ไม่กูไม่เห็นเจอเหี้ยเลยอุ้ยโอเค พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย You have escape โอเค
You have อะไร escape เออ
แล้ว โอ้ยมี jump scare ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วเออ
โอ้
มันเราไม่ได้อันนี้ด้วยว่ะ party room ไม่ได้เข้าด้วยว่ะ
ไหนนะเราไม่ได้เข้าไหนนะ
party room toilet
น่าจะหลุดไปเยอะอยู่
อืม
ฝากไปอ่าติดตามช่องกูต้องพูดที่อะไรวะสัตว์
คือตอนเนี้ย
นั่นแหละ
ผมกับอาร์ตกำลังเริ่ม stream ครับผมแล้วก็จะมาฝากช่องตรงนี้
ใช่ครับ
ครับผมตามไปดูได้ในทวิตนะครับขึ้นให้ตรงนี้ ตรงไอเนี้ยตรงใต้เตียงอะลองไปเปิดดู <laughs> จะเจอว้าไปทวิต
อีเหี้ยใครเขาหาทวิตใต้เตียงไอ้สัส
ครับผมโอเคแค่นี้แหละฝากด้วย
สนุกจัง
อืมอืม